ท่านผู้ชมคะความต้องการแรงงานในธุรกิจค้าปลีกของไทยนะคะเพิ่มขึ้นทุกๆปีขณะที่ผู้ผู้ที่จะเข้าสู่วิชาชีพนี้ยังมีไม่เพียงพอแล้วก็รวมถึงว่าเราจะพัฒนาคุณภาพของแรงงานที่เข้าสู่ตลาดอาชีพนี้ได้อย่างไรนะคะและวันนี้มีทุนการศึกษามาฝากน้องๆด้วยนะคะทั้งหมด ห้าพันสี่ร้อย ทุนการศึกษานะคะเดี๋ยววันนี้มาคุยกับทางกรรมการผู้จัดการของบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชนคุณปิยวัฒน์ทิตศรัทธาวรกุลนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณปิยวัฒน์คะตลาดแรงงานด้านธุรกิจค้าปลีกในในโลกนี้หรือว่าในเมืองไทยเป็นอย่างไรคะ
คือในโลกนี้เท่าที่ผมได้ไปศึกษาดูทั่วโลกนะฮะ ธุรกิจบริการ Convenience Store ทั่วโลกนี้ก็ขาดแคลน เช่นเดียวกันประเทศไทยวันนี้การขยายเรื่อง Convenience Store หลายๆยี่ห้อ รวมทั้งของ ซี พี โอ เราก็ขยายเติบโตรวดเร็วนะฮะก็ขาดแคลนเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะอย่าง ซี พี โอ เนี่ยคือ เซเว่น อีเลฟเว่น
ถูกต้องครับ
นะคะวันนี้ เซเว่น มีกี่สาขาในประเทศไทยแล้ว
วันนี้เรามี เจ็ดพัน สาขาอีก ห้า ปีข้างหน้าเราเอง plan ว่า หนึ่งหมื่น สาขา อันนี้คือการเติบโตของเราไปข้างหน้าครับ
อืม ค่ะก็คือพอเติบโตก็ต้องใช้บุคลากรเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง
ครับ
นะคะถ้ามองดูแล้วเนี่ย ความต้องการเพิ่มขึ้นทุกๆปีใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับถูกต้องเลยการเพิ่มขึ้นทุกปีของสาขา ก็ไปกับเรื่องของแรงงานก็กำลังบอกบอกว่าแรงงานที่จะมาเกี่ยวข้องกับ ซี พี โอ หรือ เซเว่น อีเลฟเว่น ก็พลอยเติบโตไปด้วย ถ้าเราเติบโตสาขามาก
อืม
นักเรียนหรือผู้ที่มาทำงานกับเราก็พลอยเติบโตไปข้างหน้าด้วย
อืมค่ะอันนี้คือเฉพาะแค่เซเว่นยังไม่รวมกับ convenience store หรือว่าเอ่อ discount store ใหญ่ๆ
ใช่ครับ
ที่ที่เกิดขึ้นอย่างมากในประเทศไทยในช่วงเวลานี้
ถูกต้องเลยครับ
อืมค่ะประเทศไทยควรจะต้องพัฒนาตลาดบุคลากรอย่างไรเพื่อที่จะรองรับความต้องการที่เพิ่มสูงขึ้น
จริงๆมาพูดถึงวันนี้ไม่ว่า เอ อี ซี หรือแม้แต่ประเทศไทยวันนี้ถ้าเราเทียบกับอเมริกา ประเทศยุโรปนะฮะ นักเรียนเขาทำงานไปเรียนไป จบแล้วมีประสบการณ์ไม่ต้องอบรมทำงานได้เลย
อืม
อย่างผมเป็น เอ็ม ดี เมื่ออายุสักสมมติว่า สี่สิบห้า
ค่ะ
ของเขาอายุ สามสิบห้า ได้เป็น เอ็ม ดี แล้วย่นไป สิบ ปีเพราะเขาฝึกประสบการณ์ตั้งแต่เรียนหนังสืออยู่
ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนักศึกษาในต่างประเทศก็คือจะเรียนไปทำงานไป
ถูกต้องเลยครับ
แต่บ้านเราจะต้องเรียนให้จบก่อนเต็มที่
แล้วถึงมาฝึกงานมาอบรมมาฝึกงานแล้วกว่าจะเข้าใจงานต้องผ่านไป
อืม
สาม ปี ห้า ปี
อืม
เราสู้ สาม ปี ห้า ปีทำงานไปเรียนไปแล้วมีประสบการณ์เหมือนอเมริกากับยุโรปดีกว่าครับ
อืมค่ะในการพัฒนาบุคลากรเพื่อจะรองรับตลาดแรงงานตรงนี้ที่เราคุยกันอันนี้นับรวมถึง เอ อี ซี ที่กำลังจะก้าวเข้ามาหรือยังคะ
ใช่รวมก็เป็นอย่างนี้ฮะเดี๋ยวนี้ต้องแข่งขันกัน
อืม
ก็คือจบแล้วทำงานได้เลยไม่ต้องไปอบรม
อืม ค่ะ
นะฮะรวมทั้ง เอ อี ซี ด้วย
ค่ะในมุมตรงนี้เนี่ยทาง
ครับ
ซี พี โอ มีการพัฒนา บุคลากรที่จะรองรับตลาดแรงงานยังไงคะ
จริงๆตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ค่ะ
ซี อี โอ ของเรานะฮะก็เริ่มมีความคิดแล้วว่าจะ ใช้โครงการของทางเยอรมันนะฮะก็ทำงานไปเรียนไปนะครับเราทดลองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ค่ะ
ด้วยมีชาวเยอรมันมาแนะนำกระทรวงศึกษาและเราเข้าโครงการนี้ปรากฏว่าเราทำมาแล้วสิบปีนะฮะประสบความสำเร็จมากก็คือนักเรียน ทางอาชีวะของกระทรวงศึกษานะฮะพาณิชย์บางนาตั้งตรงจิตพาณิชย์ทั่วไปของกระทรวงก็มาทำงานกับเรา
อืม
ปรากฏว่าจบแล้วมีประสบการณ์มีความรู้
อืม
หลังจากนั้นมาเราก็เริ่มตั้ง โรงเรียนวิทยาลัย ปัญญาภิวัฒน์เทคนิคปัญญาภิวัฒน์ขึ้นมา
ค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ค่ะในตอนที่บอกว่าเราร่วมกับทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเพื่อที่จะนำนักเรียนอาชีวะมามาทำงานหมายถึงว่ามาทำงานที่เซเว่นเหรอคะ
ครับ ครับ ครับทำงานไปเรียนไปเลยเหมือนกับเรียน
อืม
ระบบปวช
ค่ะ
พาณิชย์ของกระทรวง
ค่ะ
แล้วก็ครึ่งหนึ่งของการเรียนก็มาฝึกงานค้าขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็เรียนภาคปกติไปอีกครึ่งหนึ่ง
อืม ค่ะ
จนจบสามปีจบระดับปวชกระทรวงศึกษารับรอง
ค่ะ
ครับ
อันนั้นคือคือเริ่มทำตั้งแต่ช่วงปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดเป็นต้นมา
ครับ
แล้วจากนั้นพัฒนามายังไง
เราก็ปสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเราก็ซื้อโรงเรียน วิทยาลัยเทคนิคพาณิชย์ ปัญญาภิวัฒน์ขึ้นมานะฮะมาถึงวันนี้เราก็มีทั้งหมดนักเรียน
อืม
มาเข้าโครงการเราประมาณ เก้าพัน คน
อืม
เรียนในโรงเรียนในวิทยาลัยเราประมาณ สองพัน นะฮะแล้วเรามีศูนย์การศึกษา conference นะฮะดาวเทียมผ่านไปนะฮะมี ยี่สิบ ศูนย์อีกประมาณ สี่พัน คน เราชักชวนโรงเรียนอาชีวะเอกชนที่ระดับปวชนะฮะก็มาเข้าโครงการเราประมาณ
อืม
สี่สิบ โรงเรียนก็อีก
ค่ะ
สามพัน คนรวมทั้งสิ้น เก้าพัน คนเข้ามาในโครงการเราวันนี้
ค่ะ
นะครับ
หมายถึงว่าอาชีวะที่สังกัดกระทรวงศึกษาธิการอยู่ทุกวันนี้
ใช่ครับ
ก็เข้าร่วมโครงการก็คือนำน้องๆนักเรียนที่เรียนปวชปวสเนี่ยมามาเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานที่เซเว่นไปด้วย
ถูกต้องเลยครับ
อืม
และจบแล้ว เราก็รับมาทำงานกับเราต่อนะฮะ ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือว่าถ้าเป็นปวชทั่วไปเราอาจจะจ้างมา เก้าพัน กว่าบาท
ค่ะ
ต่อเดือนนะฮะแต่น้องที่จบในปวชปัญญาภิวัฒน์เราได้ผลตอบแทนเงินเดือนหมื่นหมื่นสามถึงหมื่นสี่เพราะเขามีประสบการณ์เราสามปี
อืม ค่ะ
เราให้ตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้จัดการร้านอันนี้เข้ากระโดดเลย
อืม ค่ะ
นะครับ
อันนั้นก็คือเพราะว่าช่วงที่เรียนปวชไปเนี่ยก็มาฝึกงานมาทำงานที่เซเว่นด้วยอย่างที่เห็นในภาพนี่จะเป็นเป็นที่ไหนคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ภาพในนี้ก็เป็นปัญญาภิวัฒน์เลยครับ
ที่ปัญญาภิวัฒน์ อืม
นะฮะรับรองโดยกระทรวงศึกษานะฮะครับ
อืม ค่ะ อันนี้คือส่วนที่เรียนไปแล้วก็ทำงานไปด้วยนะคะ
และน้องบางคนจบมาในรุ่นแรกนะฮะตอนนี้บางคนได้เป็นเจ้าของร้านแฟรนไชส์ แล้วบางบางท่านจบปวชก็สามารถเรียนต่อปริญญาตรีสถาบันปัญญาภิวัฒน์เราสอนปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทด้วย ทำให้น้องนี่เรียนต่อไปถึงเจ็ดปีหรือเก้าปีถึงปริญญาโท
อืม ค่ะ
เรามีทางที่จะปรับปรุงให้น้องได้ศึกษาเพิ่มขึ้น
ค่ะ
นะฮะครับ
ตัวหลักสูตรล่ะคะ ต่างกันอย่างไรระหว่างหลักสูตรของวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์นะคะ กับหลักสูตรของอาชีวะที่เป็นส่วนของกระทรวงศึกษาธิการ
ครับหลักสูตรของเรามีสองอย่างนั้น วิไลนี่เป็นระดับปวช
ค่ะ
นะฮะส่วนสถาบันปัญญาภิวัฒน์เป็นระดับปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทดังนั้น
อ่า
เอ่อเหมือนนั่งเรืออะไร นั่งเรือต่อเชื่อมไปถึงปวช สามปีปริญญาตรีสี่ปีหรือเจ็ดปริญญาโทอีกสองปีเป็น เจ็ดปีปริญญาตรีแล้วก็เก้าปีปริญญาโทเรามีขบวนการที่เรียนเชื่อมต่อไปด้วยกระทรวงศึกษารับรองวิทยาฐานะครับ
อืม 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 ค่ะ ส่วนเรื่องเรื่องของหลักสูตรการเรียนการสอนเป็นอย่างไรนะคะ และที่สำคัญเห็นคุณปิยวัฒน์บอกว่ามีทุนการศึกษามาฝากน้องๆด้วย
ครับ
ห้าพันสี่ร้อย ทุนการศึกษา เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อเรื่องนี้ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม.